แม่ครับแม่ครับผมได้เกรดสี่ทุกวิชาเลยครับ
ลูกเป็นทุกอย่างค่ะ
นวลมากเลยนะคะ และผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยยังมีความ
เป็นความชื่นใจ เป็นยาเจริญอาหาร <laughs> เป็นผู้วิเศษที่ทำได้ทุกอย่าง เป็นความสุข
ของกองอยู่ประตูหน้า
เป็นความหวัง
เฮ้ย ไหวปะเนี่ย แวะปั๊มก่อนมะ
อีกนิดก็ถึงละ
แม่ครับผมได้เกรดสี่ทุกวิชาเลยครับ แม่ครับ
ลูก คือความสุข
แม่ครับโตขึ้นผมจะดูแลแม่เองนะครับ
ลูก คือความหวัง
ฝากบอกแม่ผมด้วยนะครับผมได้เกรดสี่ทุกวิชาเลย
ขับรถดี มีสติ ลดอุบัติเหตุ ลดความสูญเสีย